Yes! You know how long I've been waiting for this? You're legit. Dream Team rides again.
You sure you don't want a Scooby snack?
ช่วงก่อนที่ Rick and Morty ซีซั่นที่ 6 จะ on air เนี่ย ใครที่ตามข่าวเรื่องนี้อยู่ น่าจะได้เห็นหน้าค่าตาของสองตาหลาน ได้โลดแล่นไปทั่วฟีดบนโซเชียลเลยใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือวงการเกมที่เรียกว่ารับงานถี่จนหยิบสโลแกน ไม่เลือกงานไม่ยากจนมาใช้ได้เลยแหละครับ ทั้งงาน PR งาน collab งานของทางค่าย ไปจนถึงสร้างเกมของตัวเอง คือเรียกว่าพี่แกไปทุกวงการจริงๆ แบบเนี้ยไม่เรียกร้อนเงิน ไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วนะ เพราะงั้นวันนี้เราลองไปดูกันหน่อยดีกว่าครับว่าคู่หูตาหลานริกกับมอร์ตี้เนี่ยได้กระโดดข้ามมิติไปฝั่งวงการเกมถึงขั้นไหน มีเกมอะไรบ้าง และมันจะปั่นได้แบบที่แฟนๆอยากเห็นหรือเปล่า เอาล่ะก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนจ่ายค่าตั๋วให้กับพวกเรา Tooney Tunes คนละ1ไลค์เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตามไปชมพร้อมกันได้เลยครับ
Rick, are you shaving your head?
We're going on an epic adventure, Morty!
What?
God of War, Morty, the new one!
หลังจากปล่อยโฆษณาเกมตัวล่าสุดอย่าง God of War Ragnarok สุดปั่นสำหรับการโปรโมทภาคใหม่ของพี่โลนซ่าไปหมาดๆเนี่ยก็ทำเอาแฟนๆถึงกับฮากากในความ create ในสไตล์ของริกกับมอร์ตี้จริงๆเพราะไม่วายยังพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองอีกต่างหากเพราะรอบนี้ที่ตาริกแกรับงาน PR เนี่ยแกลงทุนถึงขนาดโกนหัวเพื่อรับบทเป็นเครโทสเลยทีเดียวแต่จะว่าไปมอร์ตี้มันก็ดูคล้ายๆอาทริอัสลูกของเครโทสเหมือนกันนะเนี่ยและถ้าใครยังจำกันได้นะครับริกกับมอร์ตี้ไม่ได้เคยรับงานนี้เป็นครั้งแรกนะครับแต่เคย collab กับทาง PlayStation มาหลายครั้งแล้วแถมไม่เคยโปรโมทเครื่อง PS5 ให้กับ Sony ด้วยทุกคนน่าจะเคยเห็นในคลิปที่เราทำไปแล้วนั่นแหละครับและสำหรับโฆษณาที่น่าจดจำสุดๆก็เห็นจะเป็นการล้อเกม The Death Stranding ของท่านเทพโคจิมะนั่นแหละครับเรียกว่าล้อสยับจนเกมซีเรียสจริงจังกลายเป็นเกมตลกไปเลย
I've got an idea.
Hey, ow, stop, stop!
All right, It's not an upgrade.
อีกทั้งเร็วๆนี้ค่ายเกมน้องใหม่อย่าง Squanch Games ก็เพิ่งได้ประกาศเกมใหม่ออกมา จริงๆก็ไม่ได้เป็นค่ายใหม่เท่าไหร่นะแต่ออกเกมน้อยมากเฉยๆคือค่ายเนี้ยเป็นค่ายเกมของพี่จัสตินโรยแลนด์คนสร้างริกกับมอร์ตี้กับ Solar Opposites นั่นแหละครับโดยเกมใหม่นี้มีชื่อว่า High on Life ที่พี่แกมาให้เสียงพากย์ตัวเอกเองเลยโดยเราจะได้ยินเสียงตัวเอกที่เหมือน กับมอร์ตี้ตลอด
Everybody lives in space, including you.
ทั้งเกมใคร รำคาญเสียงเนี่ย
All right, you're a bounty hunter now.
ก็ต้องทนฟังจนจบ แล้ววะ
The only one that can stop them. You realize we're gonna have to take out the entire alien drug cartel.
High on Life เป็นเกมแนว biopunk มุมมอง FPS ในธีม Alien Fantasy ที่มี background เป็นวันสิ้นโลกแต่สีสันจัดจ้านที่ดูแค่ตัวอย่างก็รู้แล้วล่ะครับว่าเกมมันจะมาแนวไหนเรียกว่าลูกบ้าและความสร้างสรรค์ตามแบบฉบับของพี่จัสตินแกคงต้องจัดเต็มอย่างแน่นอนใครที่เล่นเกมนี้อยู่ก็เตรียมตัวรอกันได้เลยครับปลายปีนี้มาแน่พิเศษสำหรับคนที่สมัคร Xbox Game Pass จะได้เล่นเกมนี้แบบ Day One ด้วยนะ MultiVersus เป็นเกมใหม่แกะกล่องจากทางค่าย Warner Brothers ที่รวบรวมมาตัวละครดังในลิขสิทธิ์ของ Warner มาตีกันชุลมุนเละตุ้มเป๊ะ ตามสไตล์ของ Super Smash Brothers ของค่าย Nintendo โดยเราจะได้เห็นชักกี้จากเรื่อง Scooby-Doo ต่อยกับแบทแมนจากทาง DC เราจะได้เห็นการเน็ตจากเรื่อง Steven Universe ไล่ทุบทอมจากเรื่อง Tom and Jerry และที่สำคัญริกกับมอร์ตี้ก็ได้เข้าร่วมศึกในครั้งนี้ด้วย โดยตัวละคร Morty Smith นั้นได้ถูกเพิ่มเข้ามาในเกมแล้ว และได้เห็น gameplay ต่างๆ ที่อ้างอิงมาจากซีรีส์แบบเต็มๆ แถมมี skin ให้เลือกเป็น President Morty หรือ Evil Morty อีกด้วย ส่วนตัวละคร Rick Sanchez นั้นยังไม่ได้มีการเปิดตัวนะครับ ว่าจะมีการลงในเกมเมื่อไหร่ แต่ก็มี gameplay หลุดมาเหมือนกัน บอกเลยว่าโคตรเกรียน และมี skin ให้เลือกเยอะกว่า Morty ด้วย ว่าแต่นั่นมันแตงกวาดองริกดีว่า แต่ถึงจะอยากเล่นแค่ไหนก็เถอะนะครับ บ้านเราตอนนี้ก็ยังต้องนั่งคอตกกันต่อไป เพราะยังไม่มีวี่แววจะประกาศเลยว่าโซนเอเชียจะเปิดให้เล่นเมื่อไหร่ ได้แต่นั่งดู gameplay ของเมืองนอกกันต่อไป แถมเขายังมีจัด tier ตัวละครออกมาแล้วด้วยนะครับ ตัวละครอย่างมอร์ตี้ตอนนี้เข้าขั้น OP สุดๆ จนติด top tier ของเกมด้วย โอ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย
Taking your Scooby Snacks, you ding-dong.
และเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ เรื่องริกกับมอร์ตี้เนี่ยได้ถูกทางค่าย Adult Swim ดันแล้วดันอีกให้มีเกมเป็นของตัวเองมากมาย ลองมาแล้วก็หลายรูปแบบ หลายแนวเกมก็ดูจะไม่ประสบความสำเร็จสักที มีทั้งแนวผจญภัย เกมแนวแพลตฟอร์ม เกมแฟลชบนเว็บ เกม RPG ไปจนถึง VR บนเครื่อง PlayStation ก็เป็นกระแสได้แป๊บหนึ่ง แล้วก็หายไปไม่ถูกพูดถึงอีกเลย แถมตอนนี้ Pocket Morty ก็เหงาเหลือเกิน แต่ทว่าเมื่อพวกเขาตัดสินใจที่จะทำสิ่งต่อไปเนี้ย ตัวละครอย่างริกกับมอร์ตี้ก็ถูกดันขึ้นไปติดลมบน ถึงขนาดที่แฟนเกมหลายๆเกมเนี่ยต้องยอมจ่ายเงินราคาสูง เพื่อให้ได้ครอบครองตัวละครที่พวกเขารักเลยแหละครับ และในเมื่อขายเกมตัวเองไม่สำเร็จ ในเมื่อดันขนาดนี้ก็ยังไม่ work เราก็ใช้วิธีการง่ายๆ แต่ได้ผลดีสุดๆ อย่างการไปร่วมแจมกับเกมอื่นมาซะเลยสิ Fortnite เป็นเกมฟรีแนว Battle Royale ที่โคตรจะดังมากๆในอเมริกา โดดเด่นด้วยระบบการ Build and Craft และการจับเรื่องนั้นเรื่องนี้มาแจมกันจนกลายเป็นงาน crossover ระหว่างค่ายเกม ค่ายการ์ตูน ไปจนถึงศิลปินระดับโลกเลยก็มี และหนึ่งในตัวละครที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ตัวละครอย่าง Rick Sanchez นั่นเอง ซึ่งตอนที่ริกเปิดตัวเป็น skin ใน Fortnite เนี่ย กระแสเรียกว่าแรงมากๆ ทั้งในไทยและในต่างประเทศ เพราะบุคลิกที่กวนตีนอยู่แล้ว บวกกับท่าเต้นที่ปั่นประสาทอีกทำให้คนอยากได้ริกมาเล่นมากๆ ถึงขนาดเติมตังการปลดล็อก Battle Pass หรือไม่ก็เล่นจนหูตาแหก จนกว่าจะได้มาครอบครองเลยทีเดียว แถมอีกไม่นาน ตัวละคร Morty Smith ก็ตามมาทันที เพราะจะให้มีริกคนเดียวก็ดูแปลกๆกันนะครับ โดยมอร์ตี้มันมาใน skin ที่ขี่ชุดเกราะของสนัฟเฟิลด้วย บอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดมากๆ และน่าสะสมเป็นที่สุด ซึ่งการ crossover ครั้งนี้ ถือเป็นปรากฏการณ์ที่ยอดเยี่ยมครั้งหนึ่งของเกม Fortnite เลยแหละครับ และก็ดูเหมือนว่าริกกับมอร์ตี้คงจะถูกโฉลกกับเกมยิงๆ แมนๆห้าวๆแบบนี้เหลือเกิน เพราะไม่ได้มีแค่ Fortnite เกมเดียวที่เปิดโอกาสให้ตาหลานได้ลากหัวคมๆ เพราะเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาทาง Ubisoft ก็ได้มีการเปิดตัว skin ใหม่ของ 2 ตัวละครจากเกม Tom Clancy Rainbow Six Siege อย่างด็อกกับฟิลส์ที่กวนมากๆ เพราะมันเป็น skin ร่างริกกับมอร์ตี้นั่นเอง เฮ้ย นี่เล่นมาเป็นร่างกันแบบนี้เลยเหรอวะเนี่ย โดย skin ริกที่เป็น skin ของด็อกเนี่ยจะมีรอยสยายยิ้มแบบนี้ บวกกับใส่ชุดกาวสีขาวแต่พอดีตัว พร้อมปืนที่ติดพวงกุญแจไปหุ่น squishy ด้วย ส่วนมอร์ตี้ก็จะกล้ามโตมากๆ เพราะเป็น skin ของฟิลส์ทหารฝีมือดี บวกกับสีหน้าที่เหวอแบบนี้มันโคตรจะขาดกันสุดๆเลยแต่เชื่อเถอะว่า skin เนี้ยขายดีอย่างแน่นอน เพราะมันกวนตีนมากๆเลยแหละ ซึ่งก่อนหน้านี้ Rainbow Six Siege ก็เคย collab กับริกกับมอร์ตี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ โดยมันเป็น skin ชุดของแตงกวาดองริก ร่างอัปเกรด กับชุดของกอมฟอร์ไมนั่นเอง ดูไปดูมาก็เท่ไม่เบาเหมือนกันนะครับเนี่ย และนอกจากริกกับมอร์ตี้จะมาร่วมแจมเป็น skin มาเป็นชุด มาเป็นตัวละครแล้วเนี่ย คู่หูตาหลานยังเคยปรากฏตัวมาเป็นรูปแบบเสียงด้วยนะครับ และในเกมเกมนั้นก็คือเกมยอดฮิตของคนไทยเราอย่าง Dota 2 นั่นเอง
Oh, jeez, he's dominating!
That's five, baby. Five.
ซึ่งมันเป็นเสียงริกกับมอร์ตี้คุยกัน ระหว่างที่เกมที่เราเล่นอยู่เนี่ยกำลังดำเนินไป แถมยังมีช็อตที่ล้อผู้เล่นอยู่หลายครั้ง ไม่ว่าจะโดน First Blood ตอน kill ได้ ตอนป้อมแตก ตอนมีคนได้ Dominating หรือกระทั่งตอนที่เดินเฉยๆเนี่ยตัวละครที่เราเล่นอยู่ก็จะโดนไอริกกับมอร์ตี้มันแซวตลอดทั้งเกม เรียกว่ากวนมากๆสำหรับใครที่ซื้อแพ็ค Dota 2 ที่ cross กับริกกับมอร์ตี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มันจะได้อารมณ์ในเกมสุดๆอ่ะเหมือนตอนที่ฮอนให้นาคอมมาให้เสียงนี่แหละครับ
นิ่มแบบเนี้ย คนหรือขี้กันวะ เฮ้ย ตบอยู่ได้ กูไม่ใช่ลูกมึงนะ คนอย่างพี่นะไม่แพ้หรอก นี่พี่ออมมือให้
ซึ่งนอกจากเกมที่ริกกับมอร์ตี้เคยไปทำแคมเปญร่วมกับเกมอื่นมาแล้วเนี่ยก็ดูจะยังไม่หนำใจแฟนๆสักเท่าไหร่เพราะคอเกมที่รักเรื่องนี้เนี่ยก็คงอยากจะเห็นตัวละครที่ชอบไปโผล่ในเกมที่ชอบด้วยละมั้งก็เลยเกิดเป็นภาพแบบนี้ขึ้นมาสำหรับคอเกม PC ก็มักจะรู้จักกันดีนะครับว่ามันจะมีความบันเทิงชนิดหนึ่งของกลุ่มผู้เล่นที่รักความครีเอทีฟและบอกเลยว่ามันโคตรจะฮามากๆด้วยซึ่งสิ่งนั้นพวกเราเรียกกันว่า mod
Ooh, that worked. Yes. It didn't work! My luck didn't work! Hold on.
พูดถึงก็เป็นภาพที่แปลกตาเหมือนกันนะครับที่ได้เห็น Rick Sanchez ถือปืนข้ามมิติกระโดดไปมาในโลกของ GTA V ที่มาจากพลัง mod ของชาวเกมนี่แหละอีตาริกแกก็เล่นเดินกลางไปทั่วเลยนะแถมหน้าตาของริกก็เรียกว่ากวนทีนใช้ได้บางทีความสุขของพวกเราก็คงแค่อยากควบคุมตัวละครริกไล่ตืบคนในเมืองขับรถชนคนหรือกระโดดข้ามมิติไปบนตึกแล้วก็ดิ่งพระสุธาลงมาข้างล่างให้ขาหักเล่นเหรอมั้ง มันก็อาจจะง่ายๆแค่นี้เองอะเนอะความสุขมันก็แค่นี้แหละ แถมพลังชาว mod ก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ มีนักพัฒนา mod ท่านหนึ่ง แกเล่นเปลี่ยน map ทั้ง map เป็นโลกของริกกับมอร์ตี้จริงๆเลย ทั้งบ้าน ทั้งสภาพแวดล้อม ถูกเปลี่ยนเป็นแบบ 3D เดินเข้าไปสำรวจได้ทั้งหมด แถมเรายังได้เห็นครอบครัวสมิธในเกม GTA V กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกด้วย แล้วเราก็ยังสามารถขับยานลำเก่งของริกตะลุยไปทั่วจักรวาลได้ หรือถ้าขี้เกียจขับก็แค่โดดข้ามมิติไป แค่นั้นเอง ไปให้สุดเลยสิพี่ชาย ว่าแต่นี่เองมาได้ไงวะเนี่ย
What's the BFD? So here I am. I'm Tiny Rick.
Minecraft เกมยอดฮิตสำหรับชาว mod ทั่วโลกที่น่าจะเข้าถึงทุกวงการแล้วแหละมั้งครับ ซึ่งริกกับมอร์ตี้ก็ยังคงเป็นหนึ่งในนั้นที่ขอเข้าไปแจมด้วย หลังจากแซวเกม Minecraft ในซีรีส์ของตัวเองอยู่นาน ก็เลยถูกจับมาอยู่ในเกมมันซะเลย นอกจากหน้าตาที่เราเคยเห็นในซีรีส์ไปแล้ว นัก mod ยังได้ทำไอเทมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปืนข้ามมิติที่เรา craft เอง หรือมิสเตอร์มีซิกที่เดินเล่นอยู่ตรงนี้ ก็ยิ่งช่วยเพิ่มสีสันให้เกมดูน่าเล่นขึ้นไปอีกแหละครับ และนอกจากเกมแนว shooting FPS เกมแนว sandbox กับอีกหลาย ๆ แนวเกม ริกกับมอร์ตี้ก็ยังคงถูกชาว mod นำไปทำอีกมากมาย แม้กระทั่ง Among Us สุดยอดเกมสร้างมิตรภาพแห่งยุคก็ยังไม่เว้น เรียกว่าสร้างมิตรภาพจริง ๆ นะ โดย mod ตัวเนี้ยทุกคนจะได้รับบทเป็นริกกับมอร์ตี้ที่ใส่ชุดสีต่างๆกัน โดยมีตัวร้ายเป็น Evil Morty ที่ตามฆ่าทุกคนจากข้างหลังแบบเงียบๆ แล้วก็ยังมีปืนข้ามมิติให้ใช้ข้ามไปมาระหว่าง dungeon ได้อีกด้วยทำให้สีสันในเกม Among Us ดูน่าสนใจขึ้นมาอีก พอเป็นธีมริกกับมอร์ตี้บนอวกาศ ยอมใจความ create ของชาว mod เขาเลยนะ ขอคารวะเลยแหละครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของข่าวคราวในวงการเกมที่ริกกับมอร์ตี้เข้าไปร่วมแจมด้วยนะครับ จริงๆ มันมีอีกหลายเกมเลยแหละ ที่ตาหลานเป็นไปป่วนมา แต่ถ้าเล่าคงจะยาวไปชั่วโมงแน่ เอาเป็นว่าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากดันในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันเนอะ หรือถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้จริงๆ ก็แค่กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ก็เพียงพอแล้วล่ะครับ ถ้าครบ 3,000 ไลค์จะมีคอนเทนต์แบบนี้ออกมาอีกแน่นอน ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ